ค่ะ
เข้านะครับ
มาแล้วนะคะ
พูดดังๆนะพี่นะ
3 2
3 2
มาแหละนั่นคือช่วงสุดท้ายละอย่าพูดพร่ำทำเพลงเรามานี่เลยดูของสะสมก่อน
ครับ
แต่ละชิ้นที่ Natthew มีของสะสมจากเกาหลี
ครับบางชิ้น
เขาเป็นคนคุยเรื่องเกาหลีมาก
ก็ไทยเนี่ยแหละ
อ่ะมา
เหลือเวลา10 นาทีนะครับ
ดูขอบคุณมากกับข้างบ้าน
โอเค
ข้างบ้านเขาบอกว่า10 นาทีขอบคุณมากข้างบ้าน
ตกใจ
ข้างบ้านก็ตะโกนบอกเราอย่าตกใจอย่าตกใจ
ตกใจ อ๋อข้างบ้านอยู่ตรงนี้เหรอครับ
ตรงนี้เองเขานิสัยดีเขาตะโกนบอกตลอด
อ๋อ อ๋อโอเค
เมื่อกี้ก็ตะโกนบอกว่าไฟดับนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อคือเขาดูรายการสดอยู่
ใช่เขาตะโกนบอก
เขาก็เลยบอกว่าเหลือกี่นาที
เขาชื่อไอ้แม็ก
<laughs> อ่ะ
อ่ะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรมันอาจจะดูไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือมันคือ ตอนที่ได้มาเนี่ย มันเป็นผ้าเชียร์เกาหลีจะเป็นผ้าเชียร์
อืม
ไม่ค่อยเป็นป้ายไฟ คือป้ายไฟก็มีบ้างใช่ไหมครับ
จะเป็นแบบป้าย
แต่เป็นผ้าเป็นผ้า
ผ้าแล้วก็ถืออย่างนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นผ้าเชียร์ของวง Girl Generation แต่ว่ามันไม่ใช่ผ้าแค่นี้ชูอย่างนี้นะ
Girl Generation
เป็นผ้าใหญ่ๆ แต่ว่าตอนที่ได้มามันม้วนมาแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นตัว
อ๋อตัวรัด
อ๋อเป็นตัวมัด
ผ้า
รัดผ้า
พี่นึกว่าใส่ข้อมือ
ผมขอดูหน่อย
อ๋อไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันก็สามารถเอาไปพลิกแพลงได้ เอาเป็นสายรัดแบบพวกสายไฟโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยก็ได้
ขโมยละเขาขโมยละเขาขโมยละ
อ๋อ อย่าครับ
ขโมยละขโมยละ ไม่อันนี้เขาชอบมีปัญหากับแฟนคลับ
<laughs> คืนด้วย อ๋อ
เดี๋ยวก็เจอแฟนคลับ Natthew
พอแล้วครับ
โอเค
อ่ะต่อต่อไปค่ะ
อ่ะต่อครับเป็นเคส iPhone
นี่ เป็นเคส iPhone อันนี้เป็นการ์ตูนเป็นตัวการ์ตูนของแทยอนเนี่ยแหละแทยอน
แทยอง
ยอน
ใช่ครับผมก็ดีคือจริงๆมีเคส
คุณได้
iPhone เยอะมากที่บ้าน
อันนี้ไม่ใช้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ไม่ค่อยคือก็มีบ้างแต่ว่าไม่จริง
กลัวถลอกกลัวถลอก
ๆ แล้วไม่
คุณได้จากไหนมานี้
แฟนคลับครับ
หามาให้เลย
คือจริง ๆ ทั้งหมดนี้เป็นแฟนคลับทั้งสิ้นทั้งปวงที่ให้มา
ที่รู้ว่าคุณชอบ
ที่รู้ว่าผมชอบใช่
เลยมาให้เลยแต่ก็ดูนี่นึงอันนี้เป็นอ๋อไม่ได้ต้องมีทั้งครบวงเลยเนาะแต่คุณชอบแทยองก็เลยมีอันเดียวอันนี้
ครับ แทยอนใช่ครับใช่ครับแต่แล้วก็ที่บ้านจริงๆมีเยอะ
ไม่ใช้บ้างอ่ะไม่ใช้บ้างอ่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยใช้คือเอาเหตุผลจริง ๆ คือตอนเนี้ยใช้เคส iPhone ที่คุณแม่ซื้อให้
โอ
อืม
ใช่ก็เลยไม่มี
้ตาย
แม่ต้องมาก่อนผู้หญิงครับ
ใครสามารถ
น่ารักน่ารัก
ใช่ครับก็จะเก็บไว้เฉยๆครับ
อันนี้ถูกต้อง อันนี้เป็น
เขาว่าถูกต้องแต่คุณทำไมผู้หญิงมาก่อนแม่
<laughs> เอาเป็นอย่างนั้นเหรอเนี่ยอ้าวตายละ
ไม่จริงใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เป็นสมุด
สมุดจดบันทึก
ครับผม
นะครับ อันนี้คนนี้ไม่ใช่ทยอนคนนี้คือยุนอา
ยูนา
ครับผมแต่ว่าอัน
อืม
คือความพิเศษของมันคือที่เกาหลีเนี่ยมันจะมีร้านที่ขายเฉพาะของที่ระลึก
ครับ
ของ SM คือเป็นค่ายของ Girl Generation ที่คือจริงๆมีวงอื่นด้วย
อืม
มีวงอื่นด้วย แล้วก็เวลาเขาขายเนี่ยเหมือนเขาจะเปิดช่วงเวลาขายแบบเป็นเวลาแล้วก็หมดเท่านี้เลยนะ สมมติว่าคอลเลกชันสมุด Girl Generation เปิดขาย 10 วัน
ก็คือเป็นเหมือนเป็น limited
ประมาณนั้นใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ 10 วันนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยอะไรเงี้ย
ไม่ต้องมีแล้วไปซื้อก็ไม่ได้ละ
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าอันนี้
ถ้าคุณต้องแห่ไปซื้อให้จบวันนั้น
ใช่ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยต้องไปทำอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแฟนคลับที่ชอบ Girls' Gen ด้วยชอบผมด้วยก็มักจะซื้อให้ตัวเองแล้วก็ซื้อให้เราด้วย
แฟนคลับเราอะน่ารักเนาะ
น่ารักเนอะ
คนไทยเราอะน่ารักนะพี่เห็นแล้วพี่
ใช่ ใช่ครับ
ซื้อฝาก
ปลื้มละ อ่ะมาต่อ
เขินเขินเขินนี่เขิน
อย่าไปเขินเรื่องจริงอันนี้พี่ขอการันตีซื้อของไม่กินเยอะๆนะ
ผมฝากต้น ผมฝากต้นผ้าป่าไปตั้งให้แฟนคลับ
คือเอา
อ่ะต่อ
ตั้งเลย
ต้นกฐินน่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ต้องบอกว่าของที่ระลึก
ขำใหญ่
<laughs> ของที่ระลึกเนี่ยคือไม่ใช่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แล็ปท็อปไม่ใช่โน้ตบุ๊กแต่อย่างใดแต่ว่า
เออ
อ้าว
เป็นสติกเกอร์
นี่
ที่ติด อันนี้
นี่เป็นชื่ออะไรฮะ
มันเป็นสัญลักษณ์เนี่ยครับมันเป็นสัญลักษณ์ของเพลงใหม่อะครับชื่อมันเป็น I got a boy เป็นของ
อ๋อ
Girl Gen เป็นซิงเกิลใหม่
ของทรายอ่ะทรายอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นรูป <laughs> ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละวง
อันนี้ของ Girl Gen ใช่ครับ
นั่นเจนเทลแมน
Motherfucking gentleman
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เอายาเม็ดมาเดี๋ยวนี้ยาเม็ด
<laughs> อย่าน้ำเถอะดูด
ยา
ที่จริงที่บ้านมีอีกมากมายใช่ไหมครับ
ซึมง่ายเร็ว มีอีกครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
เมื่อพี่บอกว่าให้ใช้ยาน้ำเนี่ยมันดูดซึมเร็วยาเม็ดไม่ทัน
ใช่ครับ ดูดซึมเร็ว เออไม่ใช่หรอก
ไปแม่เขาด้วย
อ่ะตอนนี้เรามาดูของสะสมเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
แต่เรามีนะฮะตัวแทนแฟนคลับ2คนที่เป็นผู้โชคดีได้ขึ้นมาตั้งคำถาม
ครับ
Natthew
เป็นผู้โชคดีออกสื่อด้วยรายการสดด้วยเฮ้ย
ว่า Natthew เนี่ยอยากรู้จาก Natthew หรืออยากถาม Natthew ถามเลย
นี่เป็นแฟนคลับลูกครึ่งไทยเกาหลี
2คน ส่วนไม่ใช่ค่ะคนไทยอย่างเดียวเฉพาะเลยเป็นแฟนคลับมาจากที่นี่เลย
เอาที่นี่
2คนเชิญเลยค่ะอ่ะปรบมือหน่อย
เชิญครับ เป็นแฟนคลับที่
นั่งสองข้างเหรอครับ
สองข้างค่ะสองข้าง
เด็กที่สุดในกลุ่มใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
เอา เอาเป็นลูกๆหลาน
ลูกๆหลานๆนะฮะ
ชื่ออะไรคะ
เหมียวค่ะ
เหมียวเป็นแฟนคลับพี่ Natthew เนี่ยตอนไหน
พี่นาที
พี่ Natthew พี่ Natthew
ตั้งแต่ตอนดูตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านแล้วค่ะตั้งแต่ตอนประกวดเองค่ะ
F5 เลย
โอ
นาน้มาก
นานแล้วสิเนาะหลายปีเนาะ
นานแล้วค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรเหมียว
ค่ะ
เมียวถือ
เหมียวเถอะเหมียวเหมียวเถอะเหมียวเฉยๆเออนะ
อ๋อเหมียวเหมียวอันนี้
เกตค่ะ
เกตเป็นแฟนคลับ Natthew นั่นเหรอฮะ
ก็เหมือนกันค่ะตั้งแต่ดูตั้งแต่อยู่ในบ้านนะคะ
โอ้โหอ่ะวันนี้สองคนเป็นตัวแทน ได้ถามคำถาม Natthew เนี่ย
อันเนี้ย
จะถามอะไร
น่ากลัวกว่าในสคริปต์เยอะ
ตื่นเต้นเนอะ
จะถามว่าอะไร
ให้ ให้น้องถามก่อนค่ะ
ให้
อ๋อ
เพราะว่าพี่ยังไม่ได้คิด
พี่
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรนะ
<laughs> พี่โอละ
เกตค่ะ
เกตครับ
เกตเกตถามสิ
ถามว่า
ครับ
สมองไม่ดีวันนี้
คุณเกตมือสั่นเลยดูดิ
ทำไม ไม่ฟัง
<laughs>
ทำไมถึงชอบดูหนังผีหรือรายการผีทั้งๆที่เป็นคนกลัวผี
อ๋อ อืมคือจริงเป็นคนกลัวผีมากครับแต่ว่าที่ชอบดูเพราะว่าคือแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าที่ดูเนี่ยดูได้บางช่วงด้วยนะคือสมมติว่าถ้ารายการเนี้ยเป็นเรื่องที่สมมติว่ามีเล่าเรื่องผีใช่ไหมครับแล้วเรื่องที่เล่าเนี่ยเริ่มเป็นแบบสมมติเป็นนักร้องนักแสดงเล่าเริ่มเล่าเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมเดินสาย โอเคแล้วล่ะ ยาน้ำเถอะ
ไงต่อยังไงต่อ
ก็พวกเดินสายต่างจังหวัดเข้าโรงแรมแบบว่าเจอเนี่ยอันเนี้ยพอเปิดเรื่องมาเงี้ยจะไม่ฟังจะออกจากห้อง
เพราะว่าคุณเจอคุณจะต้องเดินสายบ่อย
ใช่เพราะชีวิตจะต้องเป็นแบบนั้น
แต่ ผมได้ยินนะครับว่าที่เกาหลีก็ผีดุเหมือนกันนะ
มีไหม
แล้วคุณนอนโรงแรมไหนคุณ
เกาหลีมีไหม
Natthew
เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ค่ายจัดมาให้
คุณพักที่ไหน โอ้โหนั่นแหละ เขาบิวใหม่นะแต่ที่จริงอพาร์ตเมนต์เป็นสิบสิบปี
โอ้เป็นโรงพยาบาลเก่า
พัง โอ้โหชัวร์
อันนั้นบ้านเธอหรือยัง
<laughs>
พี่มุกซื้อที่พระรามเก้าเนี่ยแหละ
เดี๋ยวกลับไป
นั่นแหละอาจแต่มีเหตุผล
อืม
ที่ชอบดูเนี่ยเพราะว่าพวกรายการผีหรือหนังผีเนี่ยที่บ้านผมชอบดูคุณแม่ชอบดูน้องสาวชอบดูเรารู้สึกว่าเวลาที่ผมแบบแหม
อ๋อ
คือเวลาที่ผมจะได้อยู่กับคุณแม่หรือน้องสาวหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มากแต่ว่าเหมือนแบบรายการผีหรือหนังผีมันจะกลายเป็นช่วงเวลาที่เหมือนได้อยู่ด้วยกัน
ที่ได้อยู่ครอบครัว
ใช่แล้วก็แบบ
พอตกใจก็กอดกลัว
กลัว กลัวเออกลัวก็กลัวด้วยกันโวยวายด้วยกัน
โอเค
แต่จริงนะเด็กผมก็เป็นนะเวลากลัวผีผมนอนเวลาผมดูรายการผีอะ
อะไรเงี้ย ครับ
ย้ายห้องไปนอนห้องแม่เลย
คุณน่ะเหรออุ้ยนี่เขากลัวหนักมาก
อ๋อ ครับ
แค่เอาเหนื่อยก็กลัวถ้าเกิดไม่หยุดกินยาน้ำเนี่ย
ถ้าพี่ไม่หยุดทำหน้าอย่างนี้ผมจะกลัว
ไม่พี่หยุดกินน้ำพี่จะเล่าเรื่องอีกนะ
พอละอ่ะเชิญครับ
อ่ะ
<laughs> อ่ะพอ
ค่ะ
น้องเหมียว
เชิญคุณ
พอ
น้องเหมียว
โอ
เหมียวครับ
ตอบมา
เคค่ะ ทำไม หล่อจัง
อ๋อจริงเหรอ โอ้ตายตายตายอ่ะผู้
อุ้ยตาย
แค่นี้เหรอครับไม่มีคำนี่ทำไมหล่อจังครับคุณ
ปกครอง
นี่เป็นคำถามที่คิดมาแล้วหลายวันใช่ไหม
Natthew ครับ
คิดนานมากค่ะ
อ้าวทำไมหล่อจัง Natthew
โอ้ยตอบไงดีอ่ะ
พี่ตอบแทนแล้วกัน
ครับ
คือก็หล่อมาอยู่แล้วอะลำบากอันนี้สร้างไม่อันนี้มันลำบากเพราะว่าพระเจ้าสร้างมาดีอะ
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ถูกไหม อันเนี้ยสร้างมาครบทั้งเรื่องเกี่ยวกับสติใช่ไหมความสามารถคุณภาพ
อ่า ใช่ครับ
และหน้าตาแต่
ครับ <laughs>
พี่ไม่ต้องพูดถึงหรอกบางคนก็เอามาไม่สมประกอบ อ่ะสองคำถาม
มีไม้ให้กินไหมครับเพราะรู้สึกตัวเองหน้าปวกมากเลยตอนนี้
เออ
อ่ะสองคำถามขอบคุณมากน้องเหมียวกับน้องเกดนะคะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
มาก
ขอบคุณ
ครับ
จะถ่ายรูปคู่ก่อนไหมจะรูปคู่ก่อนไหมหรือไม่เดี๋ยวค่อยถ่ายกันนะ
ครับ มองกล้องพร้อมกันเดี๋ยวจะมีคนแคปไว้เชื่อเลยหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม action
ขี่โยมิ
หนึ่งสอง
เออ
ขี่โยมิ
คิโยมิมากครับ
เชิญเชิญ
ขอบคุณ
เชิญครับเชิญ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ครับ
มาต่อกันนะฮะเป็นช่วงสุดท้ายตอนนี้จริงๆเลยนะครับถามหน่อยหนึ่งว่าตอนนี้แฟนคลับเกาหลีเนี่ย
ครับ
ที่เกาหลีเนี่ย
อืม
จะเข้าถึงตัวคุณยากเหมือนกันง่ายกว่าแฟนคลับไทยไหม
เออจริงๆหมายถึงที่เกาหลีง่ายกว่าที่ไทยไหม
เออ
ผมว่าน่าจะพอๆกันเพราะว่า
อืม
คือผมไม่รู้นะว่าค่ายอื่นเป็นแบบไหนเพราะว่าคนชอบถามคำถามนัดเยอะว่าคนที่ดูแลศิลปินเกาหลีจะต้องเข้มงวด
อืม
ครับผม
และแฟนๆจะต้องเข้าถึงยากเหมือนกันทุกวงไหมเพราะส่วนใหญ่เขาจะเจอว่ามันยากแต่ว่าค่ายของผม
อืม อืม อืม
CJ E&M คนที่ดูแลผมเนี่ยทีมงานเป็นคนที่แชร์กับผมว่า Natthew ตอนเนี้ยโอเคไหมเหนื่อยไหมถ้ามีคนจะมาขอถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยืถ้าผมตอบโอเคซึ่งก็คือโอเคได้เขาไม่ได้แบบเขาไม่ถึงกับคิดเองว่าไม่ได้ห้ามห้ามห้ามหรืออะไรเงี้ยครับ
อ ม อืม อืม
ก็ถามก่อนซึ่งโดยปกติแล้วเราเป็นศิลปินจากไทยคนไทยเราส่วนใหญ่เจอแฟนคลับแล้วก็ทักทายยิ้ม
อื
ใช่ใช่
แย้มปกติผมก็เลยไม่รู้สึกว่าเราจะต้องปิดกั้นตัวเองแต่อย่างใดครับ
มอืม อืม
ครับผมแล้วตอนไปอยู่ที่นู่นเนี่ยเราได้เอาอะไรที่เป็นไทยไปเผยแพร่บ้างไหมฮะ
อืม อ๋อถ้าเป็นแบบสิ่งที่เห็นเลยเนี่ยก็คือการไหว้เพราะว่าเวลาผมอยู่ที่เกาหลีเนี่ยมันจะต้องมีแบบกล้องมาสัมภาษณ์บ้างหรืออะไรเงี้ย
ครับผม
อืม
หรือว่ามีกล้องภาพนิ่ง
ครับ
เวลาตามงานที่เราไปยืนที่แม็กดอกหรืออะไรเงี้ยครับก็ผมจะมีไหว้ด้วยคือส่วนใหญ่ไปถึงปุ๊บก็คือโค้งโค้ง
อืม
ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำกันหรือเปล่าแต่เวลาที่ไทยเราเวลามีนักข่าวเราก็สวัสดีตลอดเพราะฉะนั้นพอเป็นเกาหลีปุ๊บก็เลยโค้งแล้วโค้งเสร็จปุ๊บก็ไหว้ด้วย
อืม เออ
ครับ
แล้วคือเขาก็ถ่ายตั้งแต่เราโค้งไหว้อย่างเงี้ยแล้วก็สั้งเกตว่าเขาจะชอบเอาภาพที่ผมไหว้เนี่ยไปลงตามสื่อต่างๆแล้วก็เวลาผมพูดแนะนำตัวในกล้องที่เป็นเกาหลีเป็นคนเกาหลีเนี่ย
เออ โอ อืม
ผมเขา dialogue ของการแนะนำตัวคือ 안녕하세요 Natthew 입니다 สวัสดีครับผมชื่อ Natthew ครับพอผมพูดประโยคนี้เสร็จปุ๊บคือเขาจะไปตัดออกหรืออะไรผมไม่รู้หรอกแต่สิ่งที่ผมต้องทำคือ 안녕하세요 Natthew 입니다 สวัสดีครับผมชื่อ Natthew ครับ
เออก็จะดีโอ้นี่เป็นการโปรโมทการไหว้แบบคนไทยเลยนะ
ครับแล้วก็ ขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลย
แล้วก็สัมภาษณ์
ตอนนี้มีเพลง She Bad ออกมา แล้ว
She's Bad ออกแล้วครับ
และเพลงที่สองซิงเกิลที่สองคือเพลง
ชื่อเพลงภาษาอังกฤษคือ Oh Please
เออ
แล้วก็ชื่อเพลงภาษาเกาหลีชื่อ Oh 제발 제발 แปลว่า please ขอร้อง
โอเจ
อันนี้ออกอันนี้ออกหรือยัง
บ้า
ออกแล้วครับแล้วก็มีเวอร์ชันภาษาไทยออกแล้วด้วยชื่อเพลงว่ายิ่งฟังยิ่งเจ็บครับ
ออกแล้ว แล้วเวลาคุณร้องเป็นเวอร์ชันภาษาไทยภาษาเกาหลีคุณไม่สับสนเหรอ
เดี๋ยวก่อน แค่ชื่อก็ยากแล้วอะโอเจบา
ยากครับ ก็ไม่สับสนนะครับก็คือมันคือด้วยความที่บอกว่าภาษามันยากเนี่ยมันก็เลยเหมือนเขาตั้งโหมดตัวเองโหมดยาก
เนี่ยเปิดแล้ว
<laughs> ร้องเพลงภาษาเกาหลี
เพราะฟัง
อันนี้ภาษาไทย
มีท่าเต้นยังครับ
ไม่มีครับเพลงช้าครับเพลงช้า
ไม่มีครับ
แต่เพราะนะ
เพลงนี้เพราะ
อันนี้แฟนแฟนเพลงชาวไทยก็จะได้ร้องตามกันได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เผื่อจะวัดดูอ่าใช่ไหม
แบบขอ ขอมือได้ครับ
เออพอดีเลยโอ้โหอันนี้ไม่สับสนเวลาร้องไม่ไปสับสนเกาหลีหรือภาษาไทยแน่นอน
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับแยกกันแล้วก็ตอนนี้เพลง
ไม่มีปัญหานะฮะ
Oh Please หรือเพลง Oh j b a เนี่ยเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่เกาหลีด้วยมีซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อ Nine
อืม
เป็นเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งใน OST ที่ประกอบ
เขาบอกคุณเนี่ยร้องเพลงโอ้ please เนี่ย อินจัด
อิน
ร้องไห้เลย
อ๋อ
จริงป่ะ
จริงไหมจริงครับ
เพราะอะไรทำไมเนื้อมันโดนใจเหรอ
เดี๋ยวก่อนเนื้อหามันเกี่ยวอะไรครับ
อืม
เนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวกับความเศร้าของคนที่อกหัก แต่ว่าคือเนื้อเพลงภาษาเกาหลีเนี่ยคือเวลาเราแปลงเป็นไทยมันอาจจะมีเนื้อความบางอย่างที่เปลี่ยนด้วยวรรณยุกต์ไทย
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าแปลตรงจากเนื้อเกาหลีเลยเนี่ยมันเป็นเพลงที่จริงๆเนื้อหาไม่ได้เยอะแต่หมดทั้งหน้ากระดาษเนื้อเพลงนี้มันเป็นความคร่ำครวญของคนคนหนึ่งที่อกหักครับ แบบทำไมถึงทำแบบนี้กับฉันแบบวันนึกย้อนกลับไปทำไมวันหนึ่งคนที่เคยพูดคำว่ารักแต่วันนี้มันไม่ใช่
อืม อื
ทำไมมันเป็นแบบนั้นออโตเคคือทำไมยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ม
เศร้าวะโอเคโอเคผมโอเคแล้ว
เอาไปฟังเนี่ยเอาไปฟังเนี่ยเธออะเธอต้องฟังนะเออปั้นจัน ฉันว่าฟังได้เธอโหลดไปเลยโหลดเบอร์อะไรจ้าโหลด
โหลดไปเลย ก็คือเข้าไปใน www.truemusic.com
เธอโหลดไปฟังเลยเนี่ย
ครับผม
ขนาดเขา
ใน Apple Store ก็มีนะครับ
เดี๋ยวผมขอฟัง
มีใช่ไหม
ใช่
เวอร์ชันไทยก่อน
ก็ฟังเวอร์ชันไทยไง
ไทยก็มี
มันจะได้เข้าเพราะพี่รู้สึกว่าเพลงมันเข้าแบบอารมณ์มากอ่ะฝากผลงานหน่อย สำหรับตอนนี้
โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าฝากผลงานนะครับ ตอนนี้มีซิงเกิลเพลง She's Bad แล้วก็เพลง Oh Please นะครับผมก็เป็นซิงเกิลที่ทุกคนฟังกันได้แล้วก็ฝากดูฝากฟังกันเยอะๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ที่จะกลับไปที่เกาหลีก็จะโปรโมทเดินสายเพลงOh Please อย่างเต็มที่ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจะพยายามตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็พยายามนะครับพยายามจะทำให้คนเกาหลีแล้วก็ต่างชาติรักคนไทยครับผมจะพยายามครับ
อ่ะนี่นะฮะคือผลงานนะของศิลปินไทยที่เรียกว่าเป็นศิลปินคุณภาพของคนไทย ที่ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศ แล้วก็ทำให้เขารู้ว่าคนไทยเก่งแค่ไหน
ครับ
ปรบมือดังให้ Natthew ด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ
ขอบคุณครับ
คำสามิดา
ขอบคุณครับ เนี่ย
ขอบคุณนะสำหรับเสื้อผ้าพี่ก้องนะ จากร้านเธียเตอร์สยามเซ็นเตอร์ชั้น
ครับ
3 ค่ะ ของวันจันทร์ค่ะ ขอบคุณ SB Furniture นะคะ ที่ออกแบบฉากแล้วก็ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ให้เราสวยๆ
ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณพิธีกรรับเชิญที่หมุนไข่มาได้
ครับ
<laughs> วันจันทร์
ถ้างวดหน้าพี่แมทธิวติดไทยไฟอีก
ไม่มา ครับ
ผมก็จะมาอีกวันนี้สนุกสนานมาก
ขอมาเอง
ขอมาเอง
ใช่ไหมของ
แต่เห็นเขาบอกว่าไทยไฟท์มีวันนี้แล้วก็ไม่มีแล้วล่ะ
ไม่
อ๋อ
แมทธิวครับเขาจัดอย่างนี้เลยครับ
เขามีเผื่อไปบอก
อ๋ออ๋อจัดอย่างนี้เลยอ๋อโอเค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 
ของคุณเองก็มี Autumn in My Heart
เอาเท่าไหมครับ
นะฮะ 22
อย่าลืมดูทางทูเหมือนกันครับทางทู
โอเค โอเคโอเคครับโอเคครับ
พฤษภานี้
นัททิวกลับเกาหลีพรุ่งนี้
ไม่ใช่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มีมินิคอนเสิร์ตที่ไทยครับเป็นมินิคอนเสิร์ตกับ
ที่ไทย
fan meeting ครับผม
ครับผมกลับวันไหนครับบอกไฟได้ไหมเผื่อแฟนคลับไปส่งที่
โอ้โห
โอ้เขารู้กันเองปล่อยเขาเถอะ
เดี๋ยว confirm แล้วค่อยบอกอีกที
ในนั้นเขามีกันเอง
ก็เผื่อคนที่ไม่รู้อ่ะ
เอานะเอานะเธอเอาของเธอออกวันไหน Autumn in My Heart ออกวันไหน
อ่า Autumn
22 เดือน 5
เมื่อกี้พูดไปหมด22พฤศจิกา จบไปแล้วหลายรอบ
22 พฤษภาครับ
22พฤษภานะคะอ่ะก็เชียร์นะ
ครับผม
Oh Please กับ She Bad ของ
ครับผม
Natthew นะครับ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนนะกับรายการ Why Society ครับ
ครับ
เจอกันใหม่ทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาถ่ายรูปกันหน่อยนะ
เอ๊ะมา